เสียงลมคำราม
อุ้ย
ฝั่งนู้นได้ไหม
เรือเล็ก
ฟ้าคำพันมืดมัว
นี่เรือใหญ่ ไม่ฟ้าคามอ่ะไม่มืดมัวนี่สดใสอ่ะ
Yeah ตาม come on
หัวใจสั่นระรัว
สั่นรัว
ฉันกลัวอะไร ทะเลเอาจริง
เฮ้ย
Yeah
สอนเพื่อนเราถ่ายได้นะ
หรือเพียงจะวัดใจใคร
แก้มันสวยมากเว้ยถ้าพี่แก้ม
จริงเหรอ
เหมือนคำขู่
ยืนมุมใดมุมหนึ่ง
ไม่ต้องให้มันไม่แดดร้อนขนาดนี้ไง
ท้าทาย
ไม่มีทาง
ให้ยอมจำนนี
ไม่ม
พายุ จะโถม
โอ้ยมีความประสานว่ะ
สักเพียงไหน
ไม่ถ้ายืนตอนนี้มันร้อนมากไง
จะไม่ยอมแพ้คำขู่ เรียนรู้
เออเดี๋ยวไป
และสู้ไป จะออกไปแต่ขอบฟ้า
โอ้ย
ฉันได้มันโชคชะตาไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ
มองไปไม่มีหนทาง
กลัว
แต่รู้ว่าฉันต้องไปต่อไป
ไม่น่ากลัวใช่ไหม
จงเสกขอบฟ้าสีครามความหวังยังนำทางฉันใช่หรือไม่
ฟ้าสีคราม ใช่หรือไม่
เฮ้ยพี่แก้ม
พี่ตั้มมานี่
คำตอบอยู่กลางคลื่นลม
จับคนนั้นไว้อะ
ชีวิตแม้ต้องล้มลงตรงไหนแต่ฉันก็ยังยืนยันที่จะไป
เขามองไปทางแบบ แย่งกันแบบว่า เพื่อนพี่แก้ม
ว้าวว้าว ว้าว
ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้งโปรดเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้ แรป one two three ไป
เอาไงกันดีละกับหัวใจเอาไงกันดีละกับความรัก
โอ้โอ้ โอ้โอ้
ทำไมใจฉันติดนะครับ
แพ้เต็มเต็มพูดตรงๆใจมัน
ตะโกนว่ามันชอบเธอพอเจอจริงๆได้ยินงงให้ทำไงใจมันถึงลง
โอ้โอ้ โอ้โอ้ หลงรักเธอ
เติม
ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ
คนอย่างเธอ
มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน
Oh yeah
อยากบอกเธอสักครั้งโปรดเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้โอ้โอ้
เธอเห็นแค่ฝุ่นมันเข้าตา
Oh yeah
ฉันไม่ได้ร้องไห้
อย่ามองกลับมาอย่าห่วงว่าฉัน จะเสียใจ
โอ้
ที่ผ่านมาได้รักกั
ผ่านมาได้รักกั
น มันจะดีแค่ไหนอย่ากังวลฉันไม่เป็นไรแค่ขอให้เธอไปดีๆกับทาง
น
ให้ดูมันผักนะให้ดูมันผักนะ
ของเธอ
เดี๋ยวไม่ต้องดูนะเก็บไว้นะ อยู่ตรงนี้ อยากเป็นคนที่เธอต้องการพยายามเปลี่ยนแปลงตัวให้ดีขึ้นมาอยากให้เธอรู้ความจริงข้างในว่าฉันรักเธอมากเพียงใด
เมื่อกี้พี่เพิ่งดำเสร็จพี่เพิ่งขึ้นมาดำน้ำอีกรอบนึงเหรอ
เธอไม่เคยเห็น ฉันในสายตาเป็นเพียงลม ไม่มีตัวตน ช่วยกันเธอไม่รู้ว่าทำอะไรเธอนั้นไม่เคยสนใจเธอไม่รู้อยู่ไปก็ไม่มีความหมายเพราะคนไม่จำเป็นก็ต้องเดินจากไป ถึงแม้ว่าภายในใจจะรักเธอแค่ไหน เพราะคนไม่จำเป็น ก็ไม่ควรอยู่ตรงนี้เพราะฉันนั้นเข้าใจดีว่าเธอไม่ต้องการ ยอมจากไป พร้อมน้ำตาเป็นคนที่ไร้ค่า เพราะเป็นความจำเป็นของคนไม่จำเป็น
และมีคนขอเข้ามาครับผมในส่วนของเพลงคนทางนั้น เข้ากับบรรยากาศตอนนี้เลย เราอยู่บนเรือแล้วคุณผู้ชมอยู่ทางบ้าน
คิดถึงพวกเรานะ
นะครับผม one two three ไป หลายครั้งที่มองไปบนฟ้า ทุกๆครั้งฉันเองก็เกิดคำถามขึ้นมาข้างใน อยากจะรู้จะเป็นเช่นไร ไม่พบไม่เจอกันนานแล้ว เป็นเวลานานนานจากวันนั้นที่เราต้องไกล อยู่ตรงนั้นจะเป็นเช่นไร
เป็นไงบ้างครับผม
อยากรู้อยากดูแลใกล้ๆเธอไปทุกวัน แล้วมีระยะทาง ที่มันกันเราไว้
กันไว้ตรงไหน
ดูแลตัวเองดีๆนะ คนที่อยู่ทางนั้น คนทางนี้ยังคิดถึงกัน เหมือนอย่างเดิมไม่เคยเปลี่ยน อากาศกลางคืนมันหนาวก็ห่มผ้านอนก็หลับฝันเธอจะเหงาให้คิดถึงกัน เหมือนที่ฉันคิดถึงเธอ
อ่าฮะ
ส่วนคนที่
ที่อยู่ทางนี้ ไม่ต้องห่วง
ฉันดูแลตัวเองอย่างดี เพื่อรอวันที่พบกันที่พบกัน
วันที่ฉัน
ได้พบเธอ อีก2 เดือน เจอกันในสี่โพธิ์ดำซุปเปอร์โชว์ครับ
ครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
Wherever you are, you know.
เอาอีกดิหูกำลังฟินเลย
Once more, you open the Door, and you're here in my heart, and my heart will go on and on.
เนี่ยชอบทำหน้าเจ๊อะ
นี่อยู่คุณผู้ชมอยู่
จ้ะใส่กระเป๋าตั้มไว้เลย
อ๋อ
วันนี้เราก็พาทัวร์กันมาอย่างเต็มที่หัวฟูเลยนะคะ
ตอนนี้เรากลับมาถึงที่
ก็ขอบคุณทุกคนที่
กางเกงแห้งพอดีเลยพี่
ติดตามพวกเรานะครับ ดีใจที่ทุกคน
ขอบคุณมากเลยนะคะ
อยู่เคียงข้างสีโพธิ์ดำ เพราะพวกเราคือ
สี่โพธิ์ดำ
สีโพธิ์ดำดมตัวเล็กไปเลย
และทุกคนคือ แฟนสีโพธิ์ดำ
แฟนคลับของสีโพธิ์ดำน่ารัก
นะครับ ก็ เดี๋ยวยังไง ถ้าเกิดมีเวลาว่างเดี๋ยวเราจะ FaceTime เอ้ยไม่ใช่เขาเรียกอะไรนะ
เราจะไลฟ์
เราจะไลฟ์
ไลฟ์รอบดึกเหรอ
ไลฟ์ไปหาทุกคนอีก
เราจะไลฟ์เล่นเกม
รอบดึกมีเล่นเกม
เล่นเกมการแข่งกัน
เอ
ใช่
เออ
รอบ
อ
เป็นเกม
ดึกเดี๋ยวเรามาเล่น
โอเค
วันนี้เกมโชว์
เกมกัน
เดี๋ยว
มีเกมโชว์วันนี้
มันมีเกมหนึ่งสนุกมากเว้ย
ที่โหดมาก เกมดีมาก คือผมเล่นเก่งมากเกมเนี้ย
เล่นเก่
โอ้กล้าพูดอ่ะทำไมกล้าพูดเบอร์นั้นอ่ะ
ง เล่นเกมเก่ ง
อ่ะเก่งไม่เก่งดูหน้าผม
ขอด้วย
เราด้วย เราก็ไม่เก่ง
เดี๋ยวเจอกันคืนนี้วันนี้เดี๋ยวเราขึ้นฝั่งก่อนนะครับผมเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายทุกคน I love you บ๊าย
เจอกันนะครับผม
บา
บาย
ย